วันนี้จะคุยเรื่องคุณธรรมสี่ประการ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีกระแสพระราชดำรัส เนื่องในวโรกาสเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์มีอายุครบสองร้อยปีเมื่อวันที่ห้าเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงความตอนหนึ่งว่า คุณธรรมที่ทุกคนควรจะศึกษาและน้อมนำมาปฏิบัติมีอยู่สี่ประการประการแรกคือการรักษาความสัตย์ความจริงใจต่อตัวเองที่จะประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม ประการที่สองคือการรู้จักข่มใจตนเองฝึกใจตนเองให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในความสัตย์ความดีนั้น ประการที่สามคือการอดทนอดกลั้นและอดออมที่จะไม่ประพฤติล่วงความสัตย์สุจริตไม่ว่าจะด้วยเหตุประการใด ประการที่สี่คือการรู้จักละวางความชั่วความทุจริตและรู้จักสละประโยชน์ส่วนน้อยของตนเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ของบ้านเมือง คุณธรรมสี่ประการนี้ถ้าแต่ละคนพยายามปลูกฝังและบำรุงให้มีความเจริญงอกงามขึ้นโดยทั่วกันแล้วจะช่วยให้ประเทศชาติบังเกิดความสุขความร่มเย็นและมีโอกาสที่จะปรับปรุงพัฒนา ให้มั่นคงก้าวหน้าต่อไปได้ดังประสงค์ คุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ สาธารณรัฐประชาธิประชาชนจีนได้นำไปใส่ไว้ในแบบเรียนให้นักเรียนจีนได้ศึกษาเล่าเรียนด้วยซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ความจริงคุณธรรมสี่ประการที่อัญเชิญมากล่าวในที่นี้ ก็คือหลักฆราวาสธรรม สี่ประการในพระพุทธศาสนานั่นเองซึ่งได้แก่ สัจจะประการแรกคือสัจจะคือความจริงใจ มั่นความจริงใจต่อตนเองที่จะประพฤติปฏิบัติในสิ่งใดก็ตั้งใจเอาไว้และก็รักษาความสัตย์ให้ได้ประการที่สองคือทมะคือการข่มใจการบังคับใจให้คงความสัตย์ความจริงอันนั้นไว้ให้ได้ประการที่สามคือขันติคือความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่มายั่วเย้าหรือสิ่งที่มากระทบทั้งหลาย ประการสุดท้ายคือจาคะคือการเสียสละการละความสุขความสบาย คุณธรรมสี่ประการในพุทธศาสนาซึ่งเรียกว่าฆราวาสธรรมนี้ก็สามารถนำเอาไปใช้เป็นหลักในการครองตนได้ด้วยวันนี้ก็นำเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมสี่ประการซึ่ง พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมีกระแสพระราชดำรัสไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ห้าเมษายนพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า หลังจากนั้นมาหน่วยราชการต่างๆก็นำเอาไป เผยแพร่ต่อไปกันอย่างกว้างขวาง แล้วก็อีกไม่นาน การเผยแพร่นั้นก็จางหายไปซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งหลักธรรมอันนี้ถือว่าเป็นหลักธรรมสากล ซึ่งทุกชาติทุกศาสนาสามารถนำเอาไปใช้ได้จะได้เกิดความสุขความเจริญแก่ตัวเองและต่อสังคมต่อไปวันนี้ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับคุณธรรมสี่ประการนี้มาพูดเพียงแค่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิตข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจบึงจังหวัดราชบุรี